มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยอาการล่าสุดแม่ของพีพีหลังป่วยหนักเข้า ไอซียู นาน สิบหก วัน เรียกว่าต้องส่งกำลังใจให้กับพีพี เป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับครอบครัวนะคะ หลังจากได้ออกมาเปิดเผยว่าคุณแม่ป่วยและอยู่ใน ไอซียู แพทย์ยังไม่สามารถสรุปอาการได้ว่าป่วยเป็นอะไร แฟนๆแห่ส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม แต่ว่าล่าสุดคุณพ่อมนตรีคุณพ่อของพีพีนะคะ ได้โพสต์ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว อัปเดตอาการของคุณแม่ ในวันที่ม้าเดือนป่วยตอนวันที่หนึ่งก็คือ สิบห้าทับสิบทับสองศูนย์สองสาม เป็นวันแรกที่เราสองคนเดินทางเข้าโรงพยาบาล หลังจากกลับจากออสเตรเลีย โดยก่อนกลับสองวันม้ามีอาการเป็นไข้ต่ำๆ ทานยาแก้ไข้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง หมอตรวจว่ามีเกล็ดเลือดต่ำ คาดว่าเป็นไข้เลือดออก นอนพักที่โรงพยาบาลสองคืน ผลแลบแจ้งว่าไม่ได้เป็นไข้เลือดออก ไม่ได้เป็นโควิดและไข้หวัดใหญ่ พอวันที่ สิบเจ็ดทับสิบทับสองศูนย์สองสาม ตอน เจ็ดโมงเช้า ป๊าปลุกมาให้ตื่น เพราะคิดว่าเมื่อวันจันทร์นอนเยอะเกินไป ทั้งๆที่ไม่ได้ทานยาอะไร นั่งคุยกับม้า ม้ามีอาการจำเหตุการณ์เมื่อวานไม่ได้ จำไม่ได้ว่าพีพีกับพี่เพชรมาเยี่ยม ก็เลยเรียกหมอทางด้านสมองขึ้นมาปรึกษา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาได้พาม้าไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อที่จะหาสาเหตุผล เอ็ม อาร์ ไอ สมองไม่มีเส้นเลือดอุดตันใดๆ ได้ปรึกษากับคุณหมอต่อจึงได้ทำการเจาะไขสันหลังเพื่อหาว่าติดเชื้อจากเชื้อโรคใดๆ ผลของไขสันหลังไม่พบเชื้อไวรัสแบคทีเรียใดๆ แต่พบว่าไขสันหลังมีค่าแรงดันผิดปกติ ทราบแน่ชัดว่าสมองต้องมีการอักเสบอย่างแน่นอน จึงติดเครื่องวัดคลื่นสมองพบว่ามีคลื่นชักที่ผิดปกติเป็นจำนวนมาก จึงอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ในคืนนั้น พอตอนเช้าอาการคลื่นชักไม่ได้ลดลง แพทย์ลงความเห็นว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง หลังจากนั้นม้าเดือนต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ทั้งหมด สิบหก วัน เพื่อรักษาโรคที่เกิดขึ้น ผ่านช่วงวิกฤตไปได้อย่างยากลำบาก พวกเราทั้งสามคน ป๊า เพชร และพีพี อยู่ในช่วงที่เครียดที่สุดในชีวิต ไม่นึกเลยว่าลูกทั้งสองคนจะเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้ป๊าในวันที่จิตใจอ่อนแอที่สุด และในวันที่สุดก็มาถึงวันที่ม้าเดือนหายจากอาการของโรค และสามารถกลับบ้านได้แล้ว ในวันที่ม้าเดือนป่วย ตอนที่สอง ถึงแม้ว่าจะมีอาการหลงลืมเหตุการณ์ต่างๆไปบ้าง แต่ร่างกายต้องการเวลาฟื้นฟูเพื่อให้กลับไปดั่งเดิม พวกเราสี่คนอยากจะขอบคุณบุคคลหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ขณะที่บุคคลแรกที่ต้องขอบคุณก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นโรงพยาบาลที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ส่งผลวินิจฉัยต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำ ขอขอบคุณนายแพทย์อัศวิน ภูวัฒนสาร ผอ.โรงพยาบาล ที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับทุกเรื่อง และต้องขอขอบคุณทีมคุณหมอและพยาบาล ไอ ซี ยู แปด ทุกคน ที่ดูแลรักษาอาการของม้าเดือนให้หายปกติ ขออนุญาตเอ่ยนามคณะแพทย์ท่านที่หนึ่ง แพทย์หญิงปฏิมา อรวรรณ หโนไทย ท่านที่สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยสิทธิ์ศิวาพร ท่านที่สาม แพทย์หญิงจันจิราสาธุโรจิตโต ท่านที่สี่ นายแพทย์ยอด ปิ่นโรจน์ และคณะคุณหมออีกสิบห้าท่านที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบ คณะที่สองอยากขอบคุณญาติทุกๆท่านและเพื่อนทุกคนทุกวงการที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นเพื่อน คอยหาเสบียงให้คอยเป็นกำลังใจในช่วงที่หมดกำลังใจ คณะที่สามเพื่อนๆของเพชรและพีพีไม่ว่าจะติดธุระอะไร ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมา พี่เบล บิวกิน ป๊า พนัท ม้ามพิงค์ พี่โอ พี่เจเจ พี่ต้าเหนิง พี่บี พี่หวาน พี่กบ พี่เพลิน พี่ฤทธิ์แยม และอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม และสุดท้ายอยากจะขอบคุณก็คือกำลังใจจากแฟนคลับของพีพีทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ ทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook แล้วก็ Twitter และในทุกๆช่องทางอยากบอกว่าได้รับกำลังใจนั้นของทุกคน แต่ที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะสื่อสารใดๆออกไปได้ทั้งสิ้น ตั้งใจว่าจะไม่เล่นสื่อใดๆ ทั้งสิ้นจนกว่าม้าเดือนจะออกจากโรงพยาบาล ปลอขออภัยทุกคนในช่วงวิกฤตทราบว่าทุกคนเป็นห่วงบางครั้งไม่ได้รับสายหรือตอบกลับใดๆ รับทราบความห่วงใยของทุกท่านจริงๆ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เผยอาการล่าสุดแม่พีพีหลังป่วยหนักเข้า ไอ ซี ยู นาน สิบหก วัน ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ